ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดมีหน่อของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเหลืองพีชนะครับ มานำเสนอครับ อันนี้เป็นกระถางที่1นะครับ ต้นนี้จะ ถ้าเทียบแล้วก็คือจะด่างค่อนข้างสวยเลยครับ ด่างดีทุกใบนะครับ ใบนี้ก็จะมีตำหนิอยู่ที่ปลายใบ เป็นหนอนกัดตอนเริ่มแรกๆเนาะเนี่ยครับ ด่างเต็มๆใบ น้องก็กำลังตั้งท้องหลอดใหม่กำลังมานะครับ ปัจจุบันน้องตอนนี้ก็มี4ใบ1หลอด ระบบรากก็เริ่มมาครับ ก็เริ่ม ให้เห็นชัด ที่ขอบกระถางเนี่ยครับ รากเริ่มเดินดีแล้วครับ ไม้ต้นนี้ก็ เป็นไม้ค่อนข้างใหญ่แล้วนะ ดูจากเทียบฝ่ามือก็คือเต็มมือใหญ่นะครับเป็นไม้แยกหน่อ แม่ก็ค่อนข้างสวยครับ เป็นแม่สวยที่อยู่ที่บ้านครับ เนี่ยครับ ลองพิจารณา ในด่างในแต่ละใบครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ด่าง4ใบ ถือว่าสวยเลยครับ ตอนนี้อยู่ในกระถางอยู่ขนาดประมาณ6นิ้วนะครับ6นิ้วกว่าหรืออะไรประมาณนี้ครับเป็นกระถางยกสูง นี่ครับ เบิ่มเลยนะครับต้นนี้ถือว่าเป็นเก็บเป็นไม้โชว์ไม้ตั้งแม่ได้อย่างดีเลยนะ หลอดใหม่ก็กำลังมา นี่ครับ ขนาดใบก็น่าจะ10กว่าเซนได้ครับ20เซนได้ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระถางครับอันนี้เป็นกระถางที่2อันนี้เป็นหน้าใบด่าง อันนี้เป็นใบแรกใบที่ด่างขึ้นมา อันนี้เป็นใบที่2ครับก็ด่าง อันนี้เป็นใบล่าสุดณปัจจุบันนี้ก็ เหมือนหลุดด่างนะครับ แต่ก็ยัง ต้นก็ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะ รับไปเลี้ยงได้เลยนะครับ และหรือว่าจะพร้อมที่จะเป็นตั้งแม่เป็นรุ่นต่อไปได้เลยเพราะว่า ไม้ค่อนข้างสมบูรณ์ถ้าไม้สไตล์แบบนี้ครับก็คือจะไม้เป็นไม้สมบูรณ์มาก เลี้ยงง่ายโตไวครับ เรื่องด่างนี่ด่างมาแล้วแน่ๆนอนเนี่ยครับก็คือ เห็นนะครับ นี่ครับขนาดเต็มใบเลยครับด่างใบนี้ครับ ถือว่ามีเชื้อดีนะต้นเนี้ย ได้อยู่นะครับก้านใบก็สีแดงเข้ม ด่าง ก็ถือว่า กระจายเต็มใบดี เรามาดูระบบรากนี่ครับระบบรากมาเยอะนะต้นเนี้ย เดินเต็มกระถางดีนะครับ ต้นนี้อบหรืออนุบาลมาเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งได้นะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปก็จะมีต้นแม่นะ ที่เบิร์ด อัดวิดีโอเก็บเอาไว้ก่อนหน้าที่จะแยกๆของในกลุ่มพวกนี้นะครับ อันนี้คือกระถางที่2เนาะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ ก็เคาะถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบิร์ดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็คือ เคาะถามโดยที่แบบให้แบบ ปุโป่งกันไปได้เลยครับ ก็คือชอบต้นไหนยังไงอะไรยังไงครับ เนี่ยครับก็คือเป็นต้นแม่ที่บ้านนะครับ ต้นนี้ ต้นแม่ต้นนี้เนาะ ของสองกระถางนี้เนี่ยครับดู ลักษณะด่าง อันนี้ก็คือหน่อที่แยก อยู่ในกระถางที่2เนาะก็คือจะเป็นหน่อติดแม่เพิ่งแยกทีหลังนี่ครับ หน่อด่างดีจะแยกไปก่อนแล้ว <laughs> เนี่ยครับผมว่าแม่สวยมากนะ ก็คือความยากของบุษราคัมก็ขึ้นอยู่กับ ลายด่างของเขาแหละว่าแต่ละต้นจะให้ลูกยังไงแต่ต้นนี้แม่ด่างค่อนข้างจัดลูกก็ออกมา ก็ยังมีเหวี่ยงๆแต่ก็ยังถือว่ายังดีครับ เป็นไม้ที่ ให้ลูกด่างถือว่าด่างดีแล้วครับก็คือด่างมาเกือบทุกหน่อ ต้นแม่นี่ขนาดฟอร์มใบนี่ค่อนข้างใหญ่พุ่มใหญ่นะ ผมเลี้ยงแบบโคนใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยครับ นี่ พี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ลักษณะด่างเห็นไหมต้นแม่เขาก็จะด่างเป็นแบบ วายวากิวทั่วทั้งใบประมาณนี้ จะด่างสลับไป ไม้ในหนึ่งต้นควรมีลักษณะด่างที่แบบว่าหลากหลายใบหลากหลายแบบเป็นแบบประมาณนี้ครับต้นไม้เขาจะอยู่ได้ แล้วก็เจริญเติบโตไปกับเราได้ตลอด ด่างสวยๆแบบนี้ครับ ก็ให้ชมต้นแม่ครับก็คือจะได้วิเคราะห์ในเรื่องของลูกในอนาคตต่อไป นี่ครับลักษณะด่างเต็มๆใบ ฟอร์มใบถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน่อที่แยกเป็นในกระถางที่2นี่ อันนี้เป็นคลิปเก่าที่เบิร์ตอัดเอาไว้พอดีต้นแม่เบิร์ตอาจจะ ไม่ได้ถ่ายมาเป็นแม่ก็คือ พอดีอัดวิดีโอเอาไว้ก็เลย ถ่ายให้เห็นกัน หลังคลิปนี้ไปเลยครับ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจหน่อของบุษราคัมเหลืองพีชต้นนี้เนาะ ก็สอบถามเข้ามาได้เพราะตอนนี้มีพร้อมจำหน่ายอยู่ 2-3 กระถางนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือที่เอามาโชว์ที่แบบรากดีๆก็ตอนนี้มีอยู่2กระถาง มีด่างสวยต้นหนึ่งต้นที่1ก็ด่างสวย ด่างสวยแบบว่าเกรด A บวกเนาะ ต้นที่2ก็อยู่ใน ด่างสวยในเกรดประมาณเกรด A A ลบอะไรเงี้ยครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยินดีสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ